สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Lead ร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นตัว แอล อี ดี ลูกค้าสั่งให้เราจัดสภาพจัดทรง จัดสภาพบวกจัดทรง ตัวนี้ลูกค้า request มาว่าให้เป็นล้อ powder coat ทางร้านเราก็เลือกเป็นล้อ powder coat ไปให้ ตัวนี้เป็นล้อ powder coat สีม่วง candy แล้วก็จะมีหลักๆเลยเป็นท่อ full titanium ของ S-Team ส่วนตัวนี้สำคัญเลย ทางร้านเรามีจำหน่ายเลยนะเนี่ยกรอบป้ายทะเบียนสแตนเลสเนี่ยลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้มันมีเสียงดังน่ารำคาญ ทางร้านเราก็จับใส่อัดให้ใช้เวลาไม่นานนะตัวเนี้ยเนี่ยแข็งแรงทนทาน ใช้งานยาวๆเลยเนี่ยกรอบป้ายทะเบียนสแตนเลสตัวเนี้ยทางร้านเรามีของเลย ไม่ต้องสั่งมานั่งรอไม่ต้องอะไรเลย ทางร้านเราก็คือ หยิบจับใส่ให้ลูกค้าได้เลย แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นโช้คทางร้านเราเลือกใช้เป็นโช้ค Butterfly สีโช้คเป็นโช้คเขาเรียกสีเหลืองเออร์ลิน เป็นตัวมีกระปุก ตัวนี้ต้องปาดต้องปาดบังโคลนเพื่อเพื่อกันโช้คมันโดน ก็มีประมาณนี้ส่วนกันตกลูกค้าบอกว่าทำสีแล้วมันยังเหมือนคนอื่นอยู่ บอกอยากได้ลวดลายไม่เหมือนใคร เราก็เอาไปสล็อตให้ลูกค้าแล้วก็มาทำสีเป็นสีม่วง candy ให้เข้ากับสีล้อ ส่วนตัวนี้เป็นเบาะแวนบอยเป็นเบาะตัวใหม่แล้วเป็นตัวหนังกลับตะเข็บคู่แผ่นเพจเป็นแผ่นแผ่นแบบใหม่ ลูกค้าก็เลือกใส่กับรถลูกค้าก็มีประมาณนี้ ส่วนจานหน้าลูกค้าเลือกใช้เป็นจานสวิปเป็นจานสวิปสี สีน้ำเงินหมุดดำส่วนปั๊มเป็นปั๊มแปดหนึ่งงาน ซี เอ็น ซี พร้อมขา สายเบรกเป็นสาย เอส ซี สีดำสีดำเงิน ลูกค้าเลือกจับใส่ก็เป็นสีประมาณนี้ คันนี้ลูกค้าไล่น็อตเลสทั้งคันเลยเกือบทุกจุดเลยนะลูกค้าบอกจุดตรงไหนที่ระดับสายตามองเห็นก็คือให้ไล่ใหม่หมดเลย สินค้าที่เราให้เลือกชมก็มีประมาณนี้ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอะไรหรือว่าอยากจัดสภาพกับทางร้านเรา ก็ฝากทักมาถามเพจร้านเซ็นทรัลมอเตอร์ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจ ขอบคุณครับ